ลองเลยดีกว่าเต๋าเลยดีกว่า
เพลงเดียวใช่ไหมครับ
เพลงที่เสียวที่สุดอะลองดูดิ
ยังไม่ถึงเพลงนี้นะ
เปิด backing track นะครับเสียบ backing track แล้วก็เสียบไมค์เลย
อะไร เสียเพลงอะไรเนี่ย สายตา อย่านะเว้ย เสียวเพลงไหน
ของเฟรมร้องถึงไหม
เพลงอะไรครับ
เพลงเดียวอะ ร้องให้กับเดือนนะครับ
อ๋อได้ครับ
ถึงสบายนะ
แต่ว่าแบบโน้ตมันยังไม่เข้าเลือดเข้าเส้นเท่าไหร่
โอ้โห
มันบางทีมันก็หลุดอะไร
ใช่นี่ป่ะ เราเป็นเสียงช้าง
เลวนะ
แป๊ดแป๊ด
เฮ้ยจอยไปร้องเลย
เดี๋ยวก็ลั่นใส่หน้าหรอก ทำไมต้องมองหน้าฉัน
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาเป็นช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานหนักลุงทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ
หยุดก่อน โอเค พอก่อน
อยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง
โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร การซ้อมมีหลายแบบมีใครได้ซ้อมอย่างนี้บ้างที่เสียงดังๆแบบนี้เปิดดนตรีดังๆแล้วก็ร้องไมค์ดังๆวีคที่ผ่านมามีปะ
ไปซ้อมข้างนอกครับ
ซ้อมซ้อมข้างนอก
ไปร้องข้างนอกสปอยเลอร์
อ๋อ แล้วก็เฟรมส่วนใหญ่อยู่ในห้องนี้ ได้ซ้อมอย่างนี้ไหม
ซ้อมครับ
แล้วเต๋าแล้วซ้อมอย่างนี้บ่อยไหมครับ
ครับ
ซ้อมบ่อยไหม
เพิ่ง
ซาวดังๆอย่างเงี้ย
ซ้อมเมื่อวานครับซ้อมข้างนอก
เหรอมันไหมข้างนอกก็คนละซาวกันดิ
ครับใช่ครับ
ก็จะได้ยินแต่มอนิเตอร์
ครับ
โอเค นี่ week ที่เท่าไหร่ละ
ที่9ครับ
9ครับ
เราใกล้จะจบซีซั่นแล้วนะ เราใกล้จะเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วนะเนี่ย รู้ตัวปะ อยากเป็นไหม อยากมีผลงานของตัวเองไหม
ยากครับ
แล้วคิดว่าจะได้เป็นไหมจะได้มีไหม
ยากนั่นสิ
นั่นสิ
ได้
นะ
คือตอนนี้มันต้องเหมือนอ่ะมันต้องทำท่าหรือว่ามันต้องอะไรทุกอย่างหนึ่งเหมือนศิลปินมากกว่านี้เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาซ้อมเนี่ยมันมีหลายแบบ จะซ้อมคนเดียวในห้องก็ได้ซ้อม part แต่ซ้อมแยกใช่ไหม แต่ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มใหม่ละ สำหรับตอนนี้ เพื่อนๆนั่งดูอยู่ จูนใหม่เลยเราต้องมี direction ในการซ้อมเราไม่ใช่ว่าซ้อมไปเรื่อยใช่ป่ะเดี๋ยวเต๋าหันหน้าไปทางนี้ดีกว่า เนี่ยมายืนตรงนี้ อันนี้คือการซ้อม เดี๋ยวพอตอนซ้อมใหญ่เราจะยืนอีกแบบหนึ่งใช่ป่ะยืนเหมือนเดิมก็คือยืนอยู่หลัง PA ใช่ป่ะ ยืนอยู่หลังตัวลำโพงใหญ่เนี่ย ตอนที่เราซ้อมใหญ่แต่ตอนเนี้ย ในฐานะที่เราเป็น นักร้อง major เราคือการร้องเพลงก่อน เราต้อง ร้องให้แบบอย่างที่เมื่อกี้เฟรมบอกต้องเข้าเลือดเลยนะเมโลดี้ต้องแตกต้องเข้าเลือดเลยเพราะฉะนั้นอนุญาต ให้ความกระหึ่มมันกระแทกเข้าไปหาตัวโดยการที่เปิดดนตรีดังขึ้นอีกนะครับเมื่อกี้ดนตรีเบาไปแล้วก็เอาไมค์ร้องของเต๋าลงมา เพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าเกิดเต๋าร้องไมค์ดังเท่าเมื่อกี้นะแหยงมาถามจริงกลัวไหม
ครับมันดังขึ้น
เหมือนแบบยืนแก้ผ้าป่ะแบบเสียงเราดังมากเลยหรือแบบมันจะเพราะหรือเปล่ารู้สึกป่ะ
ครับ
อันนี้ถ้าเรา balance ให้ดีๆนะครับดนตรีนะเอาหนักๆนะต้นพยักหน้าต้นนึกภาพตามเนี่ย
มีคนที่แบบว่าไม่เคยโดน
แต่เพลงของต้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพลงของต้นเป็นโรแมนติกใช่ป่ะเพลงของต้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพลงของเต๋าเนี่ยสนุกมากเลย เมื่อกี้เห็นแล้วร้องเนื้อยังผิดอยู่ไม่เป็นไร ถือว่าซ้อมนะไม่เป็นไร
ครับ
พี่เฟรมเปิดใหม่อีกทีครับ
มาเป็นช่วย
ช่วยกันฟังนะครับว่าดนตรีมันจะมันขนาดไหนนะลองดูนะ
คนช่วยผม
เอาดนตรีขึ้นอีกครับ เลขอะไร15ป่ะ ดังสุดเลยอ่ะ15ป่ะ ในนี้15ใช่ไหม เอานี้ลง
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง
เอาดนตรีลงหน่อย ดนตรี
พ่อแม่ทั้งแก่ทั้งเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง
มันไหมเอาอยู่นี้
พี่เองก็งานชุกทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ
เต้นด้วย เอาใหม่เอาใหม่ นะเสียงมันจะกระแทกเข้ามาหาตัว ความมันจะเกิดขึ้น สังเกตว่า backing track มันไหม
มันครับ
นี่มันจริงๆนะไม่ได้อย่างงี้นะคืออย่างนี้ เวลาเขาเอาไปทำ backing track ให้พวกเราเนี่ยเขาตั้งใจกันมากแล้วทำเร็วแล้วก็มีเครื่องเป่าเห็นป่ะ
หมอลำมัน
มันเหมาะที่จะซ้อมจริงๆจังๆอ่ะ มันไม่ใช่ just แค่ว่าไปร้องเบาๆ ไปท่องโน้ตอันนั้นต้องทำอยู่แล้วท่องโน้ต เรียนอะไรมาก็ต้องจำต้องทำความเข้าใจให้ดี แต่ตอนเนี้ย เราจะมาทำลายเขาเรียกว่า ทำลายความกังวลให้หมด สาดให้เต็มที่เลยสมมติว่าวงดนตรีเล่นอยู่ตรงนี้นะแล้วก็สาดเข้าไปหาเลย
ครับ
โอเค
พร้อม
ให้เพื่อนๆนั่งอยู่แล้วนั่งไม่ติดต้องเต้นอ่ะ เนี่ยเครื่องเป่า มันจะมันไหนล่ะ
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานกลางทุ่งทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเรา อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานไว้เพลฝากพี่ฝากให้ หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นไม่รำคาญมาสิมา มาสิมามาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวามาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน
ลองมุกมันใช้เวทีด้วย โอเค
ครับ
<laughs> เป็นไงบ้าง
ยังเพี้ยนอยู่ครับ
มันไหมมันไหม
แต่มันครับ
แล้ว feel ในการร้อง acting ท่าเป็นประมาณไหนบ้าง
มาเป็นแม่บ้าน
น่าจะเล่น สายตา
เล่นสายตา
เล่นสายตาอย่างเดียวท่าไม่เยอะมากครับ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็เล่นสายตากับผู้ชมอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักนะเพลงนี้ เข้าใจความหมายหมด
ครับ
สั้นๆเลยประโยคเดียวเวลาที่ร้องอยู่ จะเล่นอะไรกับเขา จะสื่ออะไรไป
ก็เหมือนแบบไปหยอดจีบสาวอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ให้เขามาหุงข้าวให้
<laughs> แล้วเราหล่อพอขนาดที่จะให้เขามาเชื่อเราไหม
หล่อไม่หล่อก็ต้องหล่อครับมันนะ
คิดว่า โอเคก็ยังมีโน้ตนะโน้ตบางตัวเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
ไอ้โน้ตมันเป็นแม่บ้านในร้องยังไงนะ อัดไว้ใช่ปะ มาสิมาเนี่ย มาสิขวัญตา
ตามาเป็นแม่บ้าน
เออ ถูก
เมื่อกี้ไม่ถูกเนาะ
แม่บ้าน
มัน พะวงนิดนึงครับมันเลยแกว่งแกว่ง หาลงไม่เจอคำว่าบ้าน
แม่บ้าน
มาสิเอ้ย
มา
มาสิมา มาสิมา
ได้ค่ะ
มาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน
และตอนที่ร้องอยู่ต้องอารมณ์หยอกๆใช่ไหม
ครับ
ถ้าเปลี่ยนเพลงนี้เป็น
พี่กางเกงสีอะไรอ่ะ
สมมติอะ เป็นเฟรมร้องอะ
สีม่วงเหรอ
สมมตินะ ความทะลึ่งของเฟรมจะมากกว่าเต๋าไหม นะ
ไม่ทะลึ่ง
<laughs> หาความทะเลนอะ
ผมไม่ตาลึ่ง
ไม่ตาลึ่งเลยเนอะ
ผมไม่ตาลึ่ง
ไม่อันนี้กำลังจะจูนนิดนึงสมมติว่าเพลงนี้เป็นเพลงของเต๋าอยู่แล้วซึ่งก็น่ารักดี เวลาร้อง สมมติว่าเราร้องโน้ตได้แล้ว
สิว
ความสนุกมันเกิดขึ้นจาก การที่เราพูดอ่ะ อันนี้เติมนิดนึงนะ คือว่าเหมือนเราพูดอ่ะ พูดแต่เรามีทำนอง แล้วเรามีสายตา และเดี๋ยวโน้ตมันจะมาเอง
ครับ
อย่างเช่นมาสิมาใช่ป่ะ เหมือนแบบมาสิมามาสิมา อะไรต่อร้องต่อ
มาสิมา
เหมือนพูดนะอย่าคิดว่าร้องนะมาสิควัน
มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นมาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน
มาสิขวัญต
ถูกไหมครับ
มาสิขวัญตามาสิขวัญตา
า คือถ้าเกิดจะหยอกมันต้อง